สวัสดีครับผู้เข้าฝึกอบรมทุกท่านนะครับในคลิปนี้จะเป็นการนำเสนอวิธีการติดตั้งนะครับโปรแกรมทำเมาส์ ให้มีแสงสว่าง นะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการ ชี้นะครับสิ่งต่างๆนะครับเป็นไฮไลท์ให้กับเมาส์นะครับ ก็เข้าโครมนะครับแล้วก็ไปที่เว็บฝึกอบรมของเรา พิมพ์บนนี้เลยนะครับ gg.gg ถ้าท่านเคยเข้าแล้วนะครับโปรแกรม เว็บไซต์ของ Google เนี่ยนะมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเลยตรงนี้นะครับเราก็แค่กด Enter ที่คีย์บอร์ด ก็สามารถเข้าได้คราวนี้ก็ไปที่เมนู ดาวน์โหลดนะครับ คลิกแถบด้านข้างนะครับแล้วก็มาที่ดาวน์โหลด จะพบโปรแกรมในลำดับที่ 3 ตรงนี้คลิกเลย แล้วก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกลิ้นชักตรงนี้นะครับ แสดงในโฟลเดอร์นะครับหรือว่าภาษาอังกฤษว่า show in folder คลิกเลย ก็จะพบโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นี้เป็นรูปแบบไฟล์ zip นะครับให้ทำการแตกไฟล์ zip นะครับหรือทำการแยกไฟล์นะครับด้วยการดับเบิลคลิกเลยครับ แล้วก็คลิก extract to ตรงนี้ แล้วก็ตอบโอเค มันมีอันเดิมมันมีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเราตอบ yes หรือ yes to all ก็ได้ นะครับแต่ถ้าเราไม่เคยมีโปรแกรมนี้มันก็จะไม่ถามแบบเมื่อกี้นี้นะครับแต่อันนี้เนื่องจากว่าเคยดาวน์โหลดไว้แล้ว ก็ปิดตัวนี้ลงไปนะครับ ก็คราวนี้ก็มาที่โฟลเดอร์นะครับข้างในจะมีโปรแกรมติดตั้งนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปโปรแกรมทำให้มีแสงสว่างนะครับเปิด password และ user ตรงนี้ไว้เลย นะครับ ทำการพิมพ์นะครับ ทำการพิมพ์ตัวนี้เลยนะครับ password ของมันของโปรแกรมมันเนี่ย นะก็ให้เปิด มาที่ Start ตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ Notepad นะครับบางคนถ้า Notepad ตรงนี้มันไม่ขึ้นก็ให้ท่านคลิกที่ All Program ตรงนี้นะครับ จะเห็นโฟลเดอร์ชื่อ Accessory ใน Accessory จะมีพวกเครื่องคิดเลขเครื่องอะไรที่เป็นเครื่องมือพื้นฐานที่มากับ Windows นะครับคลิก Notepad นะความจริงโปรแกรมนี้สำคัญนะครับใช้ประกอบ ในการนำเสนอข้อความ กับนักเรียนได้อย่างรวดเร็วนะครับ คุณครูควรจะฝึกใช้ครับโปรแกรมนี้นะครับเนื่องจากเข้าใช้งานได้ง่ายนะครับ 3949 TRWEXW พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ตรวจสอบนะครับให้ถูกต้อง 233 แค่นี้ครับ อันนี้คือ password ของมัน เราก็พับไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้ปิดลงไปเลยนะครับ คราวนี้มาที่โปรแกรมโฟลเดอร์โปรแกรมทำให้มีแสงสว่างอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปที่ไฟล์ Setup คราวนี้คลิก ดับเบิลคลิกเลย แล้วคลิก Run โอเค Next ยอมรับเงื่อนไขนะครับ คลิก I accept ตรงนี้ next ก็ next next นะครับ ก็ next ติดตั้งแล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับ มันก็จะโชว์เมาส์ของเรามีแสงสว่างแล้วนะครับ ให้ปรับตั้งค่าเลยครับ มาที่ฟันเฟือง ปรับตั้งค่าตรงนี้เอาสักประมาณ 70 แล้วแต่ความชอบนะครับ บางคนชอบใหญ่ๆก็ 80 90 100 ก็ว่าไปนะครับ ส่วนอันนี้ประมาณ 30 อันนี้เป็นวงกลมข้างในมัน วงกลมสีขาวๆเนี่ย พอเราปรับปั๊บมันก็จะโชว์ให้ดูอยู่ พอใจไหมไม่พอใจก็เพิ่ม เพิ่มไม่ได้ ลดลงอีก เพราะนั้นมันจะได้สูงสุดแค่ 30 นะครับตัวนี้ หรือว่าเรายังไม่ได้ลงทะเบียนให้มันถูกต้อง ก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ขนาดใครอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็ตั้งค่าเอานะครับ มันก็จะโตขึ้น หรือใครอยากได้เล็กก็ลดอันนี้ลงมานะครับ มันก็จะมินิลง ส่วนอันนี้เป็นความโปร่งใส ความโปร่งใสของแสงสว่าง เห็นไหมครับ ถ้าความซีดจางความเข้มนะครับ ถ้าเราปรับนะครับ opacity ตรงนี้ให้มันมาทางขวาเลื่อนมาทางขวาให้มันค่ามาก เห็นไหมครับ ลูกไอตัวแสงสว่างก็จะหนาขึ้น ความโปร่งใสอะนะครับ มันก็จะมากขึ้น ก็ซีดจางลงไป ก็ปรับประมาณสัก ก็แล้วแต่นะครับ <laughs> แล้วแต่ว่าเราใช้กับหน้าจอแบบไหนนะครับ ก็ปรับได้ตามสถานการณ์ สามารถคลิกตั้งได้ตลอดเวลาตรงนี้ สมมุติเอาประมาณนี้นะครับ ตอบโอเคไป คราวนี้เนื่องจากว่าโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย ถ้าเรายังไม่ได้ใส่ password เนี่ย มันก็จะเป็นของปลอม เพราะว่าโปรแกรมนี้จำได้ว่าซื้อประมาณ 300-400 บาทนี่แหละนะครับ ก็สามารถใช้ได้หลายเครื่องครับ ไม่มีปัญหานะครับ ท่านก็เปิด Notepad เมื่อกี้นี้ที่เราพิมพ์ไว้นะครับ ลากหมอนี่ออกมา แล้วก็คลุม drag เมาส์คลุมแล้วก็คลิกขวา Copy นะครับ คัดลอกรหัสตรงนี้ แล้วก็มาคลิกที่นี่ ที่ Register ตรงนี้ ดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิก มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้ขึ้นมา ให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ เราไม่ต้องวางเลยนะครับ มันมาให้เองอัตโนมัติเลย เพราะว่ามันเป็น serial แท้นะครับ ของแท้นะมันจะมาเองเราไม่ต้องมา paste ตรงนี้ ก็ Register เลยนะครับ ก็คือทำการลงทะเบียนเลย ก็เรียบร้อยนะครับคำว่า trial ตรงนี้มันก็จะหายไป ตัว pop up ของโปรแกรมตรงนี้มันก็จะไม่โผล่มากวนเรา นะครับ อยู่เรื่อยๆ นะครับ เราก็สามารถที่จะย่อ minimize มันให้มันมาอยู่ตรง tray ด้านล่างตรงนี้ได้ นะครับ ก็ลองคลิกดู ชึบมันก็จะมาลงมาข้างล่างไม่ขึ้นไปกวนเราข้างบนละนะครับ แต่เราต้องหามันให้เจอนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะปิดนะครับ ต้องการที่จะปิดแสงนะบางครั้งเราอาจจะไม่ต้องการแสงสว่างตรงนี้ก็ได้ นะครับ มันก็จะทำให้เราสะดวกครับในการ present หรือว่าในการนำเสนอในการสอนเด็กในการนั่งทำคลิปแบบนี้ที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ย เวลาเมาส์เราเดินทางไปตรงไหน ท่านใช้ PowerPoint ใช้อะไรต่างๆนะครับ ทุกคนก็จะมองเห็นเมาส์อย่างชัดเจนนะครับ ว่าเมาส์อยู่ตรงไหนนะครับ เพราะเมาส์เนี่ยมันตัวเล็กนิดเดียว นะครับ ขนาดมันเล็กนิดเดียวเวลามันไปไหนมาไหนนี่ เราก็มองกันยากโดยเฉพาะถ้าทำเป็น VO แล้วเนี่ยนะครับ ความละเอียดของ VO มันอาจจะลดลง แล้วก็ทำให้ ไอตัวชี้เมาส์ตรงนี้มันซีดจางลง ก็จะทำให้มองยากนะครับ มองยาก แต่ถ้าเป็นแสงอย่างเงี้ยมันก็จะชัดเจนขึ้นนะครับ มันอยู่ตรงไหนคราวนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวโปรแกรม อยู่นี่ ถ้าเราอยากโชว์มันขึ้นมาอีกเพื่อที่จะ ตรงนี้จะเป็น magnifier นะครับ ก็คือเป็นแว่นขยายแว่นขยายก็มีนะครับ อยากขยายเฉพาะจุดตั้งค่าแว่นขยายได้ด้วย นะครับ มาคลิกตรงตั้งค่าตรงนี้ magnifier นะครับ เราอยากได้ตัวนี้แบบไหนนะเราลดค่าเอาได้นะครับ ให้มันพอดีพอดีได้ตั้งประมาณ2เนี่ยราวๆนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลขข้างบนของ magnifier นี่ก็ตั้งได้นะครับ ลองตั้งดูนะครับ ลองตั้งค่าดูแล้วมันเปลี่ยนแปลงยังไงมั่งนะครับ เนี่ยเราเมาส์ไปวางตรงไหนมันก็จะขยายให้กรณีที่ตัวมันเล็กนะครับ นี่คือประโยชน์ ถ้าจะยกเลิกก็คลิกอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เนี่ยถ้าเลือกก็คือมันก็จะเป็นวงขึ้นมาแบบนี้ ยกเลิกก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เมาส์จะยกเลิกไหมนะครับ ถ้าต้องการยกเลิกก็แค่คลิกตรงเมาส์ตรงนี้แค่นั้นเอง นะครับ ตรงนี้ออก นะครับ ก็คือออกจากโปรแกรมเลย เมาส์เราก็จะเป็นธรรมดาแบบนี้ ถ้าจะเข้าอีกทีก็เขามี shortcut ตรงนี้ให้อยู่แล้ว นะครับ ก็ double click เข้าใหม่ได้เลยนะครับ ชื่อ Pointer Focus ก็จะกลายเป็นของแท้ ก็ขอจบการนำเสนอในคลิปนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ